เอามายัง สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรามีเมนูปลาหมึกครับ อันนี้เราจะทำเหมือนกับ อะไรอ่ะเราได้ปลาหมึกมาเนี่ยอันนี้คือหั่นเรียบร้อยแล้วอันนี้เราจะทำต้มยำ นี่มีไข่ด้วยนะ และเนี้ย ทีแรกว่าจะเอาไปย่าง นะครับนี่ ทุกคนได้ดูนี่ มองเห็นไหม เราว่าจะเอาไปย่างทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วเลยนะครับใส่กระทะ ที่มันกระทะสเต็กนะครับเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวขอหั่นตรงนี้แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะคั่วใส่ข่าด้วย มันจะได้หอม นะครับไปนี่ก่อน นี่ฮะตัวใหญ่มากเลยฮะเนี่ยนี่ดูนี่ดู ใหญ่ไหมดูเลยเอาเข้ามาใกล้ๆดูใหญ่มากเลยดูมีดอะ เยอะมากเลยเดี๋ยวหั่นหัวมันออกก่อน ปึ๊บนี่ฮะ นี่หนวดมัน อร่อย <laughs> จัดก่อนฮะเอาหัวมันออกก่อนเดี๋ยวล้างมันจะได้สะอาดนะครับโอเคครับเดี๋ยวรอ ดูนะครับเดี๋ยวขอเวลาทำนี้แป๊บนึง หั่นเป็น แว่นๆไปเลย ไข่มัน ใช่ไหม ไข่มันหรือไส้มัน อันนี้ทิ้งไม่ได้นะอร่อย ดูดิ ถ้าย่างก็อร่อยนะเนี่ย ใส่นี้ไว้ พืชนี่ นี่ดูหัวมันเปิด ไม่ใช่หัวมันหนวด ใช่ไหม เราต้องทำสะอาดสะอาดอะ ตรงนี้ต้องเอาไปล้างก่อน นี่หั่นอย่างนี้เวลากินจะได้อร่อย
หนวดเป็นหนวดนะ
อืม ตรงนี้ก่อนเอาไปล้างก่อน ปึ๊บ ล้างก่อนตรงนี้ นี่ก่อน ทุกคนมาดู ต้องทำสะอาดสะอาดนึบ อืมให้ดูนี่ กลัวมัน มีขี้มีอะไรก็เอามาล้างก่อน ครับ เต็มท้องอ่ะ ทำต้มยำเนี่ยโหใช่เลยเนาะ นี่เอาไปเลยปุ๊บปึ๊บ
จานพอดี
นี่ครับ ดู เยอะมากเลย เราหั่นอันนี้เรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะเอาตัวเนี้ยไปทำต้มยำเดี๋ยวจะทำพร้อมกันเลยเอาเมนูสองอย่างเลยวันนี้ อันนี้ใส่ต้มยำก่อนปึ๊บ ใส่ข่า ข่าตะไคร้ ใส่เข้าไปประมาณนี้ จะได้หอมๆมันจะได้ไม่คาวนี่ประมาณนี้โอเครอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะทำอันนี้นี่มีกระทะนะ ซื้อมา นี่เป็นกระทะสเต็กจาก Lazada นะครับร้อยกว่าบาทอ่ะ เดี๋ยวจะมาลองใช้ดูเอามาคั่ว เดี๋ยวจะเอามาคั่วนี่ฮะมันเป็นกระทะปิกนิกครับ เนี่ยทุกคน นี่อย่างนี้เลยนี่ นี่ก็จะเป็นเป็นลอนๆเนาะ ถ้าเป็นย่างเนื้อเนี่ยโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวเราวันนี้เราจะเอามา จัด ปลาหมึกก่อนเลยอ่าใส่น้ำไปเชฟร่อนเชฟร่อน นี่ จัดไปก่อนเลยอย่างนี้เลยฮะปึ๊บ นี่ทำสองเมนูพร้อมกันไปเลย แต่เดี๋ยวจะใส่ข่าเข้าไปด้วย ใส่ข่ากับใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วย นี่ นี่เลยครับทุกคน นี่เลย สูตรนี้ นี่เลย อืม นี่ จัดเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่นี้เข้าไปครับ ทุกคน นี่เราจะ มีแบบมีแบบต้มยำด้วยแล้วก็มีแบบอะไรนะ มีแบบคั่วด้วย ใส่แบบเป็นไข่ด้วย เอาหนวดมันนะ ดูเลย ดูซิจะอร่อยไหมอันนี้เอาไปจิ้มกับซีฟู้ดเนาะ จิ้มซีฟู้ดน่าจะอร่อย อืม เอาเยอะไหม พอไหมแค่นี้ อืม เอา แค่นี้เนาะอันนี้เอาไว้ต้มยำ คั่วหน่อย อืมครับดู น้ำก็จะออกเนาะ ยอดไหม อู้น่าอร่อยเหมือนกันนะ โอ้ นี่ฮะ ถ้าเป็นเนื้อนะ work เลยเนี่ยกระทะนี้ รอให้มันสุก ไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นไข่ไข่นี่มันเริ่มแข็งแล้ว เออเนี่ย
ตรงนี้ด้วยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันแข็งเลยเห็นไหม เนี่ยมันก็จะเนี่ยเห็นไหม อืม อันนี้เหมือนกับลวกจิ้มอ่ะพูดง่าย ทำแบบลวกจิ้มใส่กับซีฟู้ด เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้ว อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรเลยเนาะ อืมได้ได้เกือบได้ที่ปล่อยให้มัน เดือดๆหน่อยถ้ามีฝาหม้อปิดนี่ดีมากเลยแต่ไม่เป็นไรครับ ให้ทุกคนได้เห็น ไอตัว ต้มยำต้มยำใส่อะไรบ้าง เราจะใส่อะไรบ้าง ต้มยำใส่ขนรสดีผงปรุงรสเนาะ
เอาย้ายมาเตานี้
เนาะใส่ผงปรุงรส นิดนึงใส่เยอะไหม แค่นี้พอไหม พอเนาะ อึบเข้าไป
เกลือ
นะเอาเกลือเนาะ ใส่เกลือ ใส่เกลือเกลือไหนเกลือ น้ำตาลอันนี้เอาเกลือ ใส่เกลือเข้าไปครับประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ ใส่อะไรอีก
ไม่ใส่
พอแล้วเนาะแค่นี้เนาะ แล้วก็รอใส่น้ำปลาใช่ไหม
รอปรุงเอา
รอปรุงเอานี่จัดเข้าไปเลยเทเลยเนาะ เออเดี๋ยวเข้าไปมันแต่น้ำมันเดือดแล้วนะ อืม อืมอืมอ้าโถเต็มหม้อ สุดยอด วันนี้เมนูปลาหมึกเมนูปลาหมึก
เด้งเด้ง
นี่ตัวนี้เริ่มจะได้ที่แล้วแม่เปิ้ล เอามากระเพรานี่ทำสองอันพร้อมๆกันนี่ อ๋ออันนี้ก็น่าอร่อยนะ น้ำมันเริ่มออกครับทุกคน นี่ แบบแห้งๆมันก็จะหอมข่า หอมตะไคร้ หอมอะไรนะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ใส่อีกนิดนึงใส่อีกนิดนึงก็ได้ ใส่เข้าไปให้มันหอม
เหมือนเราเอาไปนึ่งเลยเนาะ
อืม กระทะใช้ได้เลยฮะ เดี๋ยวให้มัน สุกกว่านี้ไหม อันจริงๆอันนี้มันสุกแล้วเนาะ สุกหรือยัง
คิดว่านะ
สุกแล้วเนาะ อาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวให้น้องทิวมาชิมดู สุดยอดมาก
หนึ่งสองสาม อีกรอบ หนึ่งสองสาม
หนัก พอก่อนก็ได้ นี่ครับ เมนูนี้น้องทิวเนี่ยดูนี่ดูนี่นี่จานมาแล้วจานมาแล้วดูน้องทิวน้องทิวครับเนี่ยอือหือเป็นไงตรงนี้มันอร่อยมากเลยนะน้องทิว เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ยมีไข่
นี่นี่นี่ไข่มันเนี่ยเนี่ย จิ้มดูแต่ระวังร้อนเป่าก่อนเดี๋ยวพ่อจะเทเทให้มา อืมอันนี้ไปกินกับข้าวอร่อย
โอ้ยลูกจะไม่ถือตกเหรอ
นี่ดูนี่ดูนี่หอมมาก แป๊บนึง ปึ๊บนะโอ้นี่ฮะทุกคน จัดเข้าไประวังร้อนนะกระทะนะ
พระเจ้าอันนี้ล้างง่ายนะ
อืมเอาน้องทิวชิมให้ดูหน่อย
เต็มแล้ว
รสชาติเป็นไง เนี่ยอันนี้ก็จะล้างง่ายเนาะกระทะล้างง่ายเลย
เอา
วันนี้มีน้องทิวมานั่งกินให้ดู โอ้สุดยอดเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยนะ อืมอุ้ยกินหนวดเหรอ เป็นไงรสชาติบอกหน่อยบอกท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับยัง
นวล
เออ
หนวดน้องดิวอร่อยอ่ะ
อืมสุดยอดสุดยอด นี่โอ้เป็นยังไงบ้าง
มันมีไข่ด้วย
หืม
มีไข่
สุดยอดเนาะ อันนี้เมนูอะไร อันนี้คือคั่ว
ปลาหมึก กว่าปลาหมึก
คั่วปลาหมึก ปลาหมึกอร่อยมากเลยดูท่าไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วอะไรพี่ชู นั่งลงนั่งลงกินต่อกินต่อท่านผู้ชมรอดูอยู่ โอ้ทำอะไรเนี่ย
อี ที่น้ำเยอะเลย
น้ำเหรอ วางไว้ตรงนั้นแหละวางไว้ตรงนั้นแหละนั่งกินเลย อืม อร่อยไหม
อืมโอ้ตรงนี้ได้ด้วย
ระวังหกนะ
หกหก
วางพื้นเลยลูกระวังหกไว้นั่นน่ะอืม กินเลย
อืมถูกตีน
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย อืมไข่ยาวจัง
เออเนื้อไข่มันกรึบกรึบ
ข้างในเป็นสีขาว
รสชาติเป็นไง
อร่อย ไข่อะ
อืมเนี่ยฮะเดือดแล้วเดือดแล้วอันนี้คือเมนูต้มยำเมื่อกี้จัดไปแล้วเมนูเมื่อกี้คั่วคั่ว น้องทิวไปจัดแล้วนะฮะใครดูก่อนหน้านี้ อร่อยมากนะก็เนี่ยนี่ก็ได้ที่แล้วครับ เนี่ย เดือดแล้วเดือดแล้วเดี๋ยวขอชิมก่อน ดูที่หม้อได้เลย ชิมเมื่อกี้เราปรุงแค่เกลือกับรสดีเนาะผงปรุงรส อืม ใส่น้ำปลาหน่อยใช้ได้เลย ใส่รสดีนิดหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำปลา ปึ๊บนิดหนึ่ง ใส่น้ำปลาหน่อย ใส่น้ำปลาให้มันหอม ปื๊ด นี่ประมาณนี้หอมเลยทีนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ใบมะกรูดครับ ใส่ใบมะกรูดให้มันหอมๆเลย นี่ ปึ๊บ อย่างนี้เลย ทีนี้ใครอยากใส่พริกก็ใส่เนาะเอามาปรุงทีหลังใครอยากใส่ อะไรนะมะนาวค่อยเอามาใส่ มีมะนาวนะครับบีบมะนาวใส่ก็เด็ดเลยเดี๋ยวชิมน้ำมันก่อน ปึ๊บนี่ อืม โอเค ใส่มะนาวหน่อยใช้ได้เลย เรียบร้อยครับเมนูนี้ สุดยอดเนี่ย
เป็นก้อนเป็นก้อน
อย่างนี้เลย สุดยอดอ้าว รอติดตามชมครับเดี๋ยวเราไปกินให้ดู ซีฟู้ด นี่จัดมาเรียบร้อยอันนี้ต้มยำปลาหมึกอันนี้คั่วปลาหมึกเดี๋ยวจิ้มกับซีฟู้ด อืม อ่ะพี่ทิวลองดู
อร่อย
ต้มยำต้มยำ ซดดูก่อน
ต้มยำกุ้ง
อืม เปรี้ยว
เปรี้ยวดิบอใส่มะนาวอ่ะ
อืม แซ่บเลย กินก่อน อืม
ไม่เปล่า
ปลาหมึกนุ่ม เอานี้มาจิ้มนี่ก็ได้นะ จิ้มซีฟู้ดครับ
ไข่
อืม อร่อย ซีฟู้ดเด็ดมาก อร่อย ไง
รสชาติเหมือนมาม่าเลย
อืม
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 แต่ เปรี้ยว
จิ้มซีฟู้ด
ๆอืม ไข่ด้วย เหนียวเหนียว
ไข่มันกึดๆอ่ะ
ไข่มันจะเหนียวเหนียวหน่อยหน่อย
อืม นี่ตรงที่มันมันออกมาเนี่ยเปิดเนี่ยเนี่ยอร่อย
มันจะค่อยๆออกเนี่ย
อืม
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 อุ้ย
หนวดใช่ไหม
ไข่
อร่อยไม่มีกลิ่นคาวเลย
อืมรสชาติอย่างกับใบมะกรูด
ข่าใบมะกรูดกลบกลิ่นหมดเลยหอม
พอนะเปรี้ยวเยอะเลย
นี่อันนี้ ต้ม ใส่นี่หน่อยซีฟู้ดฟืด ถ้าตำพริกใส่ด้วยยิ่งอร่อยแต่นี่น้องทิวกินด้วยไม่ได้ใส่พริก อืมนี่ฮะ นี่ดู อื
อืม
ม
เอาไปชุบแป้งทอดเลยไหม เออเหมือนละครนั่งเลย
แบบ
เหมือนตลก
อร่อย
มันมีตลกเขาอะรองเท้าไม่พอชี
เอา
ชุบแป้งทอดเลยไหม
มาเอากินเลย กินให้มันสะใจ
อืมอันนี้เปรี้ยวอ่ะ
อืม หอมเลยหอมมาก อืมอันนี้หอมจริง คั่วสูตรนี้ work มาก ลองทำดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนหอม ดีกว่าไปต้ม แต่ถ้าย่างก็จะอร่อยอีกแบบนึง อืม ครับ ปลาหมึกสี่ตัว
ซื้อมาจากตลาดมาไว้ <laughs> ไม่ใช่ตลาดซื้อ
ตลาดเอซีอ่า อืม จัดนี้เข้าไป ราดเข้าไป
อืม
กับข้าว นี่เลย ดูน้ำจิ้ม อืม
จะหมดแล้ว
อืม อร่อย ไข่มัน
โอ้พ่ออันนี้เกลี้ยงเลย
ไข่มันอร่อยมาก
นี้ ไข่มัน มันนุ่มอ่ะ
อืม
เอานี่เจอไข่แล้วอ้าวไข่หายเฉย อ้าว นี่โอ้ย
เออนั่นน่ะ
ไข่เป็นก้อนเลย
อืม หมดจาน
อืม เออจะปลาหมึก ข้างในขาวเลย
เข้ากันมากกับซีฟู้ด เป็นไร
แล้ว
สงสัยตาตากล้องจะหิวละ
ฮะ
ตาตากล้องจะหิวละ
หิว
อืม อืม
วางก็ได้ใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นคาวให้เห็นนะ
โอ้ยพ่ออุ้ย
อืม อืม
กินหมดจานเลย
อืม อร่อย เนี่ยตรงเนี้ยที่มันเป็นอย่างเนี้ย
นะ อืม
โหกินเข้าไปนะ สุดยอดมาก ที่มันอยู่ในท้องเนี่ย
อืม มันอยู่ในท้องอุ้ย เฮ้
อืม
โอ้ย
อืม ละมุน อืม กึกกึกกึก
เอ๊ะ
อร่อย อืม ซีฟู้ด ถ้วยน้อย ให้แม่เปิ้ลกินต่อนะครับโอเคครับวันนี้จัดเมนูปลาหมึกให้ทุกคนได้ดูทั้งสองเมนูคั่วกับต้มยำนะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่องรุ่งวราพาเลาะนะครับไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยอ่า
อืม
แซ่บหลายเนาะ